รูปแบบคอนโดเหมือนกรงขังสุนัข อันนี้เป็นภาพที่เขาใช้ปูนที่ผสมเนื้อมนุษย์ชิ้นส่วนมนุษย์ที่เหมือนยุคซีอุยแต่ยุคนี้มันเยอะกว่า เพราะว่ามีการใช้การฆ่าเยอะแล้วก็นำวิญญาณจิตวิญญาณมาทั้งหมาและคนแล้วก็ทั้งงูทั้งสัตว์ต่างๆมาทำพิธีนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปตึกแล้วก็มีการอ้าปากนะ เหมือนตรงสะพานรถไฟฟ้าน่ะก็เป็นเหมือนปาก แล้วก็งับตึกงับบ้านงับเมือง นั่นก็เป็นอีกรหัสลับหนึ่งนะคะ ก็ใครที่สร้างคอนโดแล้วยังขายไม่ได้ก็ดูตรงนี้นะคะ มีการโกงกินสะบั้นหันแหลกนะคะ เนื่องจากการออกรูปแบบต่างๆมาก็เยอะแล้ว ถ้าไม่มีการบวงสรวงคงไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ถอดรหัสให้เท่านี้ก่อนนะคะ ภาพนี้เป็นการกินตึกนะคะ อ้าปากงับตึกแล้วมันพอดีเกิน แล้วก็ส่งไปที่ขบวนรถไฟฟ้า แล้วรถไฟฟ้านั่นสามารถนำส่งต่อไปที่ใดบ้างนะคะ ดูดไปที่ใด นี่เป็นเทคนิคของเขานะคะ